ค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ก็จะมาพาชม บอนที่ไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่นะคะ ที่เราสั่งมา ที่สั่งมานะคะ ที่ไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่ก็จะมีตัวนี้ค่ะ ช้างเผือกใบบัวนะคะ อันนี้ปุยก็ย้ายกระถางมาใส่กระถางเล็กนะคะ เพราะเขาต้นไม่โตมาก เดี๋ยวให้เขาโตก่อน หัวเขาก็ไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ ตอนมาหัวแบบเท่านิ้วโป้ง เอ้ย นิ้วโป้งมือเล็กๆนะคะ ก็ไม่เท่านะคะ อันนี้จะเป็น ผีเสื้อชมพู เอ้ย ผีเสื้อชมพูนะคะ หรือว่าผีเสื้อป่านะคะ บางคนจะเรียกผีเสื้อป่าเนาะ อันนี้นะ ปุยตอนแรกปุยสั่งมา แม่ค้าเขาเขียนว่าอีเหนานะคะ อันนี้เนี่ยได้สองหน่อแล้วค่ะ จากต้นแรกนะคะ อันนี้อีกหน่อหนึ่งที่ปุยสั่งมาเพิ่มกำลังจะแตกค่ะ คือตอนแรกอะแม่ค้าเขาเขียนเป็นอีเหนาเนาะ ปุยก็เลยไม่รู้ว่าเขาให้เป็นผีเสื้อชมพูมา พอมา นี่ พอมาเพาะแล้วแตกแล้วเป็นผีเสื้อชมพูนะคะ เขาติดมาเป็นอีเหนา อีกส่วนอีกหน่อหนึ่งก็ใกล้จะแตกแล้วค่ะ กำลังแทงนะคะ หน่อที่สั่งมาเพิ่ม อันนี้จะเป็น ชมพูอันดามันนะคะ น่าจะเป็นชมพูอันดามันนะคะ เพราะว่าปุยก็ไม่มั่นใจเขายังเล็กอยู่ แต่ปุยคิดว่าน่าจะเป็นชมพูอันดามัน เพราะว่าปุยสั่งวัวแดงมาด้วยเนาะ แต่วัวแดงเขายังไม่เห็น สั่งมาพร้อมๆกันนะคะ วัวแดงยังไม่เห็นใบสักใบเลย วันนี้อากาศ ที่จังหวัดเลยนะคะ ที่ปุยอยู่ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ ปุยก็ ซื้อ แผ่นรองนะคะ มาถาดรองนะคะ มารองน้ำนะคะ ส่วนบางอันที่ปุยทำเป็นรีไซเคิลนะคะ ปุยก็จะมี อันรองเป็นแก้วนะคะ แล้วก็ ที่เป็นขวดน้ำนะคะ อันนี้คือปุย ทำดัดแปลงขึ้นนะคะ เพื่อให้รากเขายาวแล้วให้เขาลงไปกินน้ำข้างใต้ได้นะคะ ถ้าใครมีขวดน้ำแบบนี้ก็ใช้วิธีนี้ได้ก็ได้นะคะ จะได้ไม่เสียเงิน ส่วนอีกประมาณสามกระถางอะค่ะ ปุยจะไปซื้อ ถาดรองมาเพิ่มนะคะ เพื่อ เข้าสู่หน้าหนาว เขาจะได้ไม่ ทิ้งใบนะคะ อันนี้ตอนแรกปุยนึกว่าเจ้ากรุง เดนมาร์กปุยจะทิ้งใบไม่ใช่เลยนะคะเขาเพิ่งออกใบใหม่มา ใบเขามาแบบว่าสวยมากเลยค่ะ เป็นสีชมพูไม่มีเขียวมาตั้งแต่ใต้เลยนะคะ ปุยก็จะลดแบบใช้วิตามินบำรุงนะคะ เป็นเครื่องดื่ม ชูกำลังกับผงชูรสนะคะ แล้วก็เอามะนาวที่ว่าเราใช้ในครัวเรือนนะคะ มาทิ้งไว้ข้างบอนสีนะคะ เพื่อให้เขากัดสีค่ะ เขาก็บางต้นเขาก็จะออกมาแบบนี้เลย อย่างตัวนี้ค่ะ ก็จะสวยออกมาเลยนะคะ ส่วนบางต้นปุ้ยก็ไม่ได้เพาะตั้งแต่เล็กนะคะ ก็ซื้อมาอย่าง พวกนี้ค่ะ ถุงเงินถุงทองกับ ไอ้นี่นะคะปุ้ยจำชื่อไม่ได้ แต่ก็คืออันนี้ซื้อกับเพื่อนนะคะ อันนี้เป็น เพื่อนเขาให้มานะคะ ก็กำลังสวยค่ะ พอดีว่า วันสองวันแรกที่เอามานะคะปุ้ยเอาไปตั้งไว้ผิดที่ตัวทากเข้ามากิน ที่สวยแล้วก็ภูมิใจก็จะเป็นพญาจงอางนะคะ ตอนนี้กำลังแตกแล้ว ได้หัวหนึ่งสั่งมาสองหัวอีกหัวหนึ่งเน่านะคะ ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไหมก็ยังช้ำไม่อยู่ต้องรอดูนะคะ แต่เขาก็ยังมีรากอยู่เขาเน่าไปครึ่งหัว เขาก็อาจจะรอดก็ได้ อีกต้นหนึ่งที่ปุ้ยซื้อมานะคะ กวัก ตอนที่มานี่แบบหัวอย่างแห้งค่ะ อันนี้ตอนแรกได้4ใบนะคะพอดีว่ามีใบหนึ่งหักไป อันนี้กวักโพทองนะคะกำลังสวย เดี๋ยวปุ้ยจะสั่งกวักโพเงินมาด้วยปุ้ยตอนนี้ปุ้ยยังไม่ได้สั่งกวักโพเงิน อันนี้ใกล้กำลังสวยแล้วนะคะ เราตื่นมาเราเห็นต้นไม้ตอนเช้าเราก็สดชื่นนะคะ ส่วนใหญ่ที่ย้ายกระถางไว้ก็โอเคค่ะสวย อันนี้ก็จะเป็นอีเหนานะคะ ที่ปุยย้ายไว้ หน่อเล็กๆที่ปุยผ่าไว้ก็แตกนะคะ เห็นไหมคะอันนี้หน่อเล็กเขานะคะก็แตกนะคะปุยไม่ได้อบปุย ผ่าออกจากหัวใหญ่แล้วปุยก็ เอาวางไว้นะคะ อันนี้ก็กำลังกัดสี ถ้าประมาณนี้นะคะปุยเห็นพี่เขาซื้อมาประมาณ3ใบใบรุ่นนี้ค่ะ70 บาทแล้วนะคะอันนี้ก็ได้หลายบาทอยู่นะคะถ้าเขาโตอีกนิดนึง ปุยก็เพาะชูไว้ชมด้วยก็เพาะขายด้วย ย้ายกระถางเรื่อยๆค่ะ ยังเหลือสาวน้อยป่าแป้งอีกกอนี้นะคะยังไม่ได้ย้ายกระถางให้ค่ะก็จะเอาหน่อออกนะคะ ค่ะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ถ้าใครจะเริ่มปลูกบอนหรือเลี้ยงบอนนะคะ เริ่มจากสั่งหัวบอนราคาถูกมาก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเริ่มต้นที่ปุยสั่งมาก็หัวละ 10 บาท 15 บาทนะคะ บางหัวก็ 18 บาท 19 บาท แล้วก็จะมี 38 บาทอะไรประมาณนี้ค่ะ ปุยไม่ได้สั่งของแพงนะคะ อย่างเจ้ากรุงเดนมาร์กกอนี้นะคะ ปุยก็ขอซื้อเพื่อนในราคา 50 บาทนะคะ ที่จริงเขาขายกระถางละ 100แต่เขาก็เลยให้ 50 บาทนะคะ กระถางนี้ ก็เริ่มต้นจากถูกๆก่อนก็ได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเริ่มของแพง ค่ะ เป็นกำลังใจให้คนที่เลี้ยงบอนปลูกบอนด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ